พอได้เก็บครับพี่น้องครับเช้านี้ ครับสวัสดีครับ มาส่งมาเก็บเห็ดคือเก่าครับเช้านี้ ครับออกหลายคือเก่า ออกต่อเนื่องมากเจ็ดแปดมือแล้วครับกะ มือหนึ่งอะขายพอได้ครับพอได้ใส่ ยังมือนี้ก็น่าจะได้ประมาณสามร้อยนะครับพี่น้องเช้านี้ ครับ พอได้เก็บครับพี่น้องครับ ครับเจ็ดแปดมือแล้วครับ ได้เก็บตลอดครับ ก็ตั้งแต่เฮ็ดเฮ็ดมานี่แหละผมมาเฮ็ดขอนขาวนี่แหละครับ อ่าผมมามองมามันโอเคครับเฮ็ดง่าย ครับมื้อนี้ก็พอได้เก็บครับพี่น้อง พอได้เก็บครับ ครับออกชุดนี้ก็ได้หลายเติบนะครับพี่น้อง ที่บ่าวโชคจดไว้ก็ สี่สี่พันแล้วนะครับ หกเจ็ดหมื่นเนี่ยได้สี่พันนี่ก็โอเคนะครับพี่น้องถือว่าดีครับพอได้ใส่พี่น้อง นี่ครับ ดอกยังไงครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวบ่าวโชค ยีกให้เบิ่งอีก นี่ครับ ถ้ายิกขาดของควางแบบนี้นี่ โอเคครับได้ แกงได้ครับ ตัดไปประจำนะครับ ผู้เป็นซื้อไปก็ ตอบรับดีครับเวลาเอาไปแกงก็ เพิ่นบอกว่าแซ่บดีครับ ดอกไงแต่บ่แก่ ครับดอกงามๆ นี่ครับ นี่ครับถ้าได้แบบนี้นี่งามครับ พอดีเลย คือเห็ดซุ่มนี่ต้องมาจอบเรื่อยๆครับกลางคืน ถ้ามากลางคืนนี่เจ๋วเลยครับ ผมมาซ่าหน่อยเดียวครับแต่ว่าก็ยังได้อยู่ครับบ่เป็นหยัง ที่เคยขายไปก็บ่มีปัญหาหยังนะครับแกงได้ครับ บ่แก่ นี่ครับสองก้อนก็ได้หลายได้ครับนี่ นี่ครับก้อนเดียวครับนี่เต็มเลย อยู่ติดกันครับเนี่ย ก็ การเฮ็ดเห็ดกันนี่แหละครับง่ายสุดแล้วครับพี่น้องเห็ดขอนขาวนี่ง่ายแห้ง นะครับ ครับ พี่น้องเพิ่นก็ถามมาหลายนะครับการเปิดนาเฮ็ดแบบใดนะครับ ก็เอาง่ายๆพี่น้อง เวลาเฮาไปซื้อก้อนเห็ดนะครับจากฟาร์ม ที่เพิ่นขายก้อนนะครับ เพิ่นก็สิแนะนำนะครับวิธีการ เพิ่นก็สิมีมือเปิดนะครับตอนไหนเปิดได้ไม่ได้นะครับเราต้องคุยกันนะครับกับทางฟาร์มที่เฮาซื้อก้อนมานะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิบอกนะครับ แต่บ่ต้องห่วงนะครับว่าวิธีการเปิดหน้าแบบไหนนะครับ ถ้าฟาร์มใดบ่แนะนำก็บ่ต้องซื้อนะครับพี่น้อง เอาจังสั้นนะครับ การขายก้อนเห็ดก็ต้องแนะนำนะครับแนะนำให้ ผ่านนะครับ การเฮ็ดให้ผ่านครับ คนที่ซื้อไปได้เก็บเห็ดนี่ก็คือเป็นความภูมิใจของทางฟาร์มที่เพิ่นขายก้อนนะครับที่เฮาซื้อมา ถ้าฟาร์มใดบ่ ให้คำแนะนำก็บ่ต้องซื้อครับเพราะว่าโอกาสเฮาเฮ็ดบ่เป็นมันมีอยู่แล้วครับมือใหม่เนาะ ครับผมคือกันครับผมก็ต้อง ซื้อจากฟาร์มที่ แนะนำนะครับ ส่วนมากก็แนะนำเบิดล่ะครับอันนี้ก็บ่าวโชคก็เว้าให้ฟังซื่อๆนะครับ ต้องถามเขานำนะครับแนะนำการเปิดหน้าด้วยไหมนะครับ สำคัญครับพี่น้อง ซื้อมากครับ เขาจังสีเฮ็ดเป็นนะครับ บ่แม่นซื้อมาแล้ว ไปถามอีกผู้หนึ่งนะครับอีกผู้หนึ่งเขาบ่รู้ได้ครับ แค่บอกแค่ปากเปล่ามันบ่เข้าใจนะครับ การ การเปิดหน้านี้มันสิมีมืออยู่นะครับ เบื้องจังใดนะครับ ว่าก่อนมันพอเปิดแล้วนะครับ เสือมันเดินเต็มไปนะครับ หน้าก้อนเวลาเขา สังเกตแบบใดนะครับที่หน้าก้อนมันพอเปิดนะครับอันนั้นทางฟาร์มเขาก็สิรู้นะครับ บ่าวโชค บอกได้นะครับแต่ต้องถ่ายรูปมาให้เบิ่งนะครับประมาณนั้น ถ่ายรูปหรือว่าเป็นวิดีโอพุ่นล่ะครับ การเบิ่งหน้าหน้าเห็ดนะครับ ซื้อ ก้อนเห็ดจากฟาร์มที่ให้คำแนะนำนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ถามบ่าวโชคบ่าวโชคอะกาเกณฑ์บ่ถึกนะครับ เพราะว่ามันมีระยะเบิง มีระยะการให้เสื้อเดินเต็มนะครับ คนที่ขายให้เขาสิรู้นะครับว่า เปิดหน้าได้ตอนไหน แล้วก็วิธีเปิดเพิ่นก็สิแนะนำนะครับประมาณนี้ครับพี่น้อง คนใดอยากเฮ็ดก็บ่ต้องย่านนะครับว่า สิเฮ็ดบ่เป็นนะครับ ซื้อก้อนก็ถามเขาเลยครับถามคนขายแหละครับ แนะนำการเปิดหน้าด้วยไหมอ่าแค่นั้นแหละครับพี่น้อง ถามผมผมบอกไปครับคือสิบ่เข้าใจนะครับ คือบอกปากเปล่าบ่ได้ครับมันต้องมีของ อ่ามันต้องมีหน้าก้อนเห็ดอ่ามันต้องมีก้อนเห็ดให้เบิ้ง ให้เบิ้งลักษณะแล้วก็ต้องบอกได้นะครับว่าหน้าเห็ดนี่จากมือแล้วเสื้อเดินเต็มไปนะครับ ก็มันมีหลายอย่างครับ บางทีผมก็ตอบยากครับ ตอบยากคือกันได้ครับว่าเปิดหน้าจังใดยังจังใดนะครับ คือผมผ่านมาแล้วนะครับผ่านจุดนั้นมาแล้วผมสิเฮ็ดให้เบิ่งกับเฮ็ดบ่ได้นะครับประมาณนั้น ครับเอาจังสั้นครับถามฟาร์มนะครับพี่น้องฟาร์มที่เราซื้อมา เช้านี่ก็กลายเครื่องตะกร้าแล้วครับ เหลืออีกหลายครับผมบ่ทันได้เก็บ ครับก็ขออนุญาตเก็บครับมื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ อ่านี่ครับ นี่ก็ เป็นรุ่นต่อไปนะครับโอ้ออกหลายครับพี่น้องผมมาได้เก็บเงาๆเลยครับ อ่าครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามครับสวัสดีครับ ได้พ่อได้ใส่แล้วครับพี่น้องเช้านี้
มีการรีวิว ครีมพอกผิวขาวแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
คือเอามาทาที่แขนแล้วก็
ครับเช้านี้สามร้อยห้าสิบครับเจ็ดถุงถุงละห้าสิบบาทครับพี่น้อง